สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมีเหรียญพญาเต่าเรือนนะครับ หลวงปู่หลิววัดไร่แตงทอง แต่ออกที่วัดห้วยผักชีนะครับ จะเท้าความไปนะครับว่าทำไมออกวัดห้วยผักชีนะครับ ก็ในราวปี สองพันห้าร้อย สองพันห้าร้อยสิบสาม นะครับ หลวงพ่อป้อง ท่านได้ก่อสร้างอุโบสถวัดห้วยผักชีนะครับ แต่ยังไม่แล้วเสร็จท่านก็มรณภาพลงนะครับ ก็ในช่วงระหว่างปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด นะครับ หลวงปู่หลิวท่านก็เมตตานะครับ ช่วยเหลือกันก่อสร้างอุโบสถ วัดห้วยผักชีนะครับ เมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด นะครับ ท่านก็เมตตาเป็นประธานจัดเหรียญพญาเต่าเรือนพระศรีวลีมหาลาภนะครับ ร่วมกับพระอาจารย์วินิตนะครับ วินิตจาโรเจ้าอาวาส ในสมัยนั้นนะครับ เพื่อให้ ร่วมบุญงานปิดทองผูก เพื่อเพื่อร่วมบุญนะครับเพื่อสร้างอุโบสถวัดห้วยผักชีนะครับ ก็จะมีพ่อแม่ครูบาอาจารย์หลายท่านนะครับ ที่ร่วมปลุกเสก ก็หลวงปู่หลิวนะครับ เป็นประธานในการปลุกเสก แล้วก็มีหลวงพ่อคูณหลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระ หลวงพ่อลำเจียดหลวงพ่อลำไยนะครับ เหรียญทองแดงลมดำก็จะสร้างประมาณหนึ่งหมื่นเหรียญนะครับ แล้วก็มีเหรียญกระไหลก็สร้างหนึ่งหมื่นเหรียญนะครับ ก็ ก็ราคาตอนนี้ก็ยัง หลักร้อยถึงหลักพันนะครับ แล้วแต่สภาพเหรียญนะครับ ก็ ทองแดงลมดำก็จะหมื่นเหรียญ แดงทองแดงกระไหลทองก็หนึ่งหมื่นเหรียญนะครับ แล้วก็จะมีเหรียญที่ตอกโค้ดกรรมการด้วยนะครับ แต่ผมไม่มีนะครับ นี่วันนี้ก็จะเอาเหรียญทองแดงลมดำมาให้ชมก่อนนะครับ เดี๋ยววันหลังจะเอาทองแดงกระไหลทองมาให้ดูนะครับ ว่าสวยขนาดไหน คลิปนี้ก็มีเหรียญ เต่าเรือนนะครับหลวงปู่หลิวมาให้ชมก็ สภาพเหรียญก็ยังสวยอยู่นะครับก็ ยังไม่ผ่านการใช้นะครับ นี่ครับ ขอบตัด จะประมาณนี้นะครับ ก็สำหรับเหรียญนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับ ก็พบเจอก็สะสมกันได้ครับ ขอบคุณครับ